ค่ะแรงงานไทยที่ไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะหลังจากที่มาเลเซียประกาศปิดประเทศวันนี้เป็นวันแรกค่ะก็ส่งผลทำให้ยอดคนไทยที่เดินทางกลับเข้ามาในภูมิลำเนาเพิ่มสูงกว่า 1,000 คนต่อวันค่ะ แรงงานไทยกลุ่มนี้ไม่ใช่ชุดแรกที่เดินทางกลับจากรัฐกาลันตันประเทศมาเลเซีย หลังจากที่รัฐบาลมาเลเซียประกาศปิดประเทศเพื่อสกัดการลุกลามของเชื้อไวรัสโควิด-19 ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ประจำด่านตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสระบุว่ามีแรงงานไทยผ่านด่านตากใบประมาณ 2,000 คนในช่วง 2 วันซึ่งถือว่ามากผิดปกติ และคาดว่าจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอีกตามตัวเลขที่บอกว่ามีแรงงานไทยมากถึง 16,000 คนเฉพาะในรัฐกาลันตันซึ่งอยู่พื้นที่ตรงข้ามกับชายแดนจังหวัดนราธิวาส
14 วัน จะเปิดเดือน วันที่ 1 เมษาร้านอาหารทำน้ำ
เมษา อ๋อน้ำ
ครับผม
อ่าฮะแต่ความจริงถ้าเราจะอยู่ที่มาเลเซียก็อยู่ได้ใช่ไหมหรือว่าเขา
อยู่ได้ ถ้ามีตังค์ <laughs> ถ้ามีเงินก็อยู่ได้ครับผม
อ๋อ
ไม่กลับก็ได้
อ๋อเขา แสดงว่าเขาก็ไม่จ้างเราต่อ
ร้านปิดเลย
การปิดพรมแดนไทยมาเลเซียส่งผลทำให้บรรยากาศการค้าการขายบริเวณหน้าด่านชายแดนทุกแห่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้เงียบเหงาและร้างผู้คนเช่นเดียวกับที่ตลาดตาบาซึ่งอยู่ติดกับด่านตากใบแห่งนี้ พ่อค้าแม่ค้าที่เคยส่งสินค้าข้ามแดนรวมถึงเรือโดยสารข้ามฟากก็ต้องหยุดให้บริการแม้จะเดือดร้อนแต่ก็ต้องยอมรับสภาพ
ปลาครับ
ปลา
ปลาทุกอย่างหลายอย่างปลาทูปลาโอก็มีสาระเยก็มีทุกอย่าง
เราไปส่งในช่วงตอนไหนคะปกติแล้ว
กลางคืนประมาณที่3
เปลี่ยนยังไงเอ่ย
เพียงไม่มีงานจะทำคนแถวนี้มาส่วนมากก็ทำงานอย่างเงี้ยคนของอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง
เราปิดก็คือ14 วัน
โอ้หนักเลย
แต่ก็เข้าใจใช่ไหมที่
ครับเข้าใจไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจเข้าใจว่าตอนนี้โรคกำลังลำบากอยู่ตรงนี้ นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าที่นี่อย่างเดียวที่อื่นก็เหมือนกัน
การเดินทางกลับบ้านของแรงงานไทยเมื่อผ่านด่านชายแดนบ้านเกิดนอกจากมีการคัดกรองเบื้องต้นตามกระบวนการแล้วอีกหนึ่งคำถามที่ถูกซักประวัติก็คือได้เข้าร่วมการชุมนุมศาสนาหรือดาวะณกรุงกัวลาลัมเปอร์สถานที่ซึ่งถูกมองว่าเป็นที่มาของการแพร่เชื้อไวรัสด้วยหรือไม่เพราะต้องไม่ลืมว่ามีแรงงานไทยนับแสนคนที่เข้าไปทำงานในร้านอาหารที่เรียกว่าร้าน